สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนขั้นตอนวิธีการกรอกข้อมูลคะแนนในโปรแกรม BookMark ให้กับคุณครูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเข้าโปรแกรม BookMark นะคะ ที่เราติดตั้งเอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้ว โดยการดับเบิลคลิกที่ชื่อโปรแกรมนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่โปรแกรมแล้ว ให้เปลี่ยนไปเลือกที่เก็บฐานข้อมูลของเรา โดยการคลิกที่เครื่องหมายคำถามตรงนี้นะคะ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้ เขาจะมีข้อความบอกว่าเลือกฐานข้อมูลนะคะ อันนี้คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ไปคลิกเลือกหัวลูกศรหลังคำว่า C นะคะ หลังได้ C ตรงนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปเลือกไดรฟ์ที่เราใช้ในการเก็บฐานข้อมูลของเรานะคะ อย่างเครื่องนี้เก็บไฟล์ฐานข้อมูลเอาไว้ที่ Data D ก็จะคลิกที่ Data D นะคะ แต่ถ้าคุณครูเก็บไฟล์ฐานข้อมูลไว้ที่แฟลชไดรฟ์คุณครูก็ไปเลือกที่แฟลชไดรฟ์ของคุณครูนะคะ อย่างอันนี้เลือกที่ Data D นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกโฟลเดอร์ไฟล์ฐานข้อมูลของคุณครู อย่างอันนี้ฐานข้อมูลชื่อว่า T704 นะคะ คลิก แล้วก็กดปุ่ม select จากนั้นก็จะปรากฏชื่อไฟล์รหัสวิชามาให้เราเลือกไปใช้ในการกรอกข้อมูลนะคะสมมุติจะเลือกมา1รหัสวิชา สมมุติเลือกอันนี้นะคะ คลิกที่ชื่อไฟล์รหัสวิชา แล้วก็คลิกปุ่ม Open จากนั้นให้สังเกตว่า ระดับการศึกษา จะถูกเปลี่ยนเป็นระดับชั้นที่เราสอนที่เราเลือกเมื่อกี้นี้อย่างไฟล์ฐานข้อมูลเมื่อกี้นี้เป็นของม.ต้น ตรงนี้ก็จะขึ้นมัธยมศึกษาตอนต้นให้ ปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 1 นะคะ แล้วก็บอกเส้นทางการเก็บไฟล์ฐานข้อมูล เมื่อกี้นี้เก็บไว้ที่ Data D นะคะ ถ้าคุณครูเลือกจากแฟลชไดรฟ์เส้นทางฐานข้อมูลก็จะเป็นชื่อแฟลชไดรฟ์ของคุณครูนะคะ แล้วก็เป็นชื่อรหัสวิชาที่เราเลือกตามด้วยรหัสของคุณครูนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏข้อความแจ้งเราว่ายินดีต้อนรับแล้วก็ตามด้วยชื่อคุณครู แจ้งรหัสวิชา ชื่อวิชา ชั้น ปีการศึกษาให้เรารับทราบว่าตอนนี้เรากำลังเข้าไปทำการกรอกข้อมูลในรายวิชาอะไรชั้นอะไรนะคะ กดปุ่มโอเค จากนั้นก็จะเข้าสู่ส่วนของการกรอก ข้อมูลใน BookMark นะคะ ในโปรแกรม BookMark เราจะทำการกรอกข้อมูลทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ เรามาดูส่วนที่ 1 กันเลยค่ะ ส่วนที่ 1 ที่จะต้องทำการกรอกนะคะก็คือคะแนนประเมินผลตรงนี้นะคะ คะแนนประเมินผลก็คือคะแนน ที่นักเรียนทำการสอบได้นั่นแหละค่ะ คลิกเข้าไปที่คะแนนรวมประเมินผล จากนั้นก็จะปรากฏรายชื่อของนักเรียนในชั้นนั้น มาให้เรา อย่างม.2 เมื่อกี้นี้เลือกม.2 มา ก็จะมีชื่อนักเรียนทั้งสองห้องต่อกันมาให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องกรอก ข้อมูลคะแนนของนักเรียนทั้งสองห้องให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในไฟล์เดียวกัน การกรอกข้อมูลคะแนนจะต้องทำการกรอกทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ก็คือคะแนนหน่วย คะแนนหน่วยตรงนี้ก็คือคะแนนเก็บก่อนสอบกลางภาค กับคะแนนเก็บก่อนสอบหลังสอบกลางภาครวมกัน เอามากรอกในช่องคะแนนหน่วยตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องคะแนนสอบกลางภาค แล้วก็คะแนนปลายภาคนะคะ เรามาดูวิธีการกรอกนะคะ ก่อนจะกรอกนะคะ จะต้องกดที่ รูปการ์ตูนยิ้มตรงนี้นะคะ1ครั้ง จึงจะพิมพ์ตัวเลขได้นะคะ ถ้าไม่กดการ์ตูนยิ้มจะไม่สามารถพิมพ์ตัวเลขได้นะคะ กดการ์ตูนยิ้มแล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไป เดี๋ยวทดลองใส่สัก2คนนะคะ สมมุติคนที่1เก็บ50ได้ 44 กดลูกศรลงนะคะ คนที่2ได้ 42 นะคะ เมื่อกรอกคะแนนเก็บเสร็จ ครบทุกคนแล้วเราก็ไปกรอกคะแนนกลางภาคนะคะ คลิกที่การ์ตูนยิ้ม แล้วก็พิมพ์คะแนนลงไป 20 คนที่1ได้ 15 คนที่2ได้ 17 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปกรอกคะแนนปลายภาค ปลายภาคเต็ม 30 ได้ 25 สมมุตินะคะ 22 เมื่อเรากรอกคะแนนครบทุกคนทุกช่องใน3ช่องนี้แล้วนะคะ ช่องคะแนนรวม 100 ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะคะ ให้กดปุ่มเครื่องคิดเลขตรงนี้นะคะ เพื่อให้เขารวมคะแนนให้เรา เมื่อรวมคะแนนเสร็จ กดปุ่มเครื่องคิดเลขที่ช่องเกรดเพื่อให้เขาตัดเกรดให้เรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการกรอกคะแนนประเมินผลในส่วนนี้นะคะ เราก็ทำการบันทึก กดปุ่ม รูปแผ่นดิสก์1ครั้งเพื่อบันทึกข้อมูลที่เรากรอกไปนะคะ กดปุ่มโอเค อย่าลืมกดบันทึกนะคะ ถ้าไม่กดบันทึกตรงนี้ทุกอย่างที่เรากรอกลงไปจะหายทั้งหมดนะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ปุ่มเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ เพื่อออกจากส่วนนี้ แล้วขั้นตอนที่ 2 ก็ไปกรอกคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์คลิกเข้าไปค่ะ คะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นแท็บละ 4 ข้อนะคะ แท็บแรกก็จะเป็นข้อ 1 ถึงข้อ 4 แท็บที่ 2 เป็นข้อ 5 ถึงข้อ 8 นะคะ แล้วก็เลือกกรอกทีละส่วน สมมติกรอกข้อ 1 ถึงข้อ 4 อันนี้สามารถกรอกตัวเลขลงไปเลยนะคะ กรอกเป็นตัวเลข 0 1 2 3 ได้เลยนะคะ สมมติ3 3 3 สมมติทดลองกรอกสัก 2 คนนะคะ เมื่อกรอกครบทุกคนแล้ว กดที่ปุ่มเครื่องหมายรูปแผ่นดิสตรงนี้ 1 ครั้งเพื่อบันทึกข้อมูลนะคะ กดปุ่มโอเค หลังจากนั้นก็ไปกรอกข้อ 5 ถึงข้อ 8 คลิกที่ข้อ 5 ถึงข้อ 8 นะคะ กรอกเหมือนเดิมค่ะ ทีละคน สมมติลองสัก 2 คนแบบนี้นะคะ เมื่อกรอกครบทุกคนแล้ว ให้คุณครูกดประมวลผลที่ปุ่มตัว Q ตรงนี้นะคะ เพื่อตัดสินผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียนนะคะ ถ้าคุณครูลืมกด ไม่ประเมินผลตัดสินผลการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน คะแนนตรงนี้จะไม่ไปปรากฏที่ใบประกาศผลการเรียนของนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำนะคะ ต้องกดปุ่มตัว Q ตรงนี้สุดท้ายเพื่อตัดสิน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียนด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม บันทึกตรงนี้นะคะ ตอบโอเค ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการกรอกคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็ออกที่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้เพื่อไปทำการกรอกคะแนนส่วนสุดท้ายก็คือ คะแนนการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน นะอันนี้จะมีทั้งหมด 5 ข้อ วิธีการกรอก คะแนนการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะคะ ให้กดที่ รูปการ์ตูนยิ้ม1ครั้งนะคะ แล้วก็กรอกเป็นแนวตั้งลงมา ทีละคนนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อความง่ายและสะดวกกว่า ถ้าเรากรอกแนวนอนทีละคนแบบนี้จะต้องมาคอยกด การ์ตูนยิ้ม ทีละข้อแบบนี้นะคะ ให้เรากรอกแนวตั้งแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะสมมติกรอก ทดลองกรอกนะคะ ข้อ 5 เมื่อกรอกครบทุกคนทุกข้อแล้ว ให้กดสัญลักษณ์ รูปเครื่องคิดเลขตรงนี้นะคะ เพื่อตัดสินผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนให้กับนักเรียนนะคะ ตรงนี้เป็นช่องสุดท้าย ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ต้องกดรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้เพื่อตัดสินผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนให้กับนักเรียนด้วยนะคะ แล้วค่อยกดปุ่มบันทึก1ครั้ง ตอบโอเค และหลังจากนั้นก็กดที่เครื่องหมายกากบาทเพื่อออกจากส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการกรอกข้อมูลของรายวิชานี้นะคะ ถ้าคุณครูต้องการกรอกข้อมูลคะแนนของรายวิชาต่อไป สมมติคุณครูสอนหลายวิชา หลังจากกรอกวิชาที่1เสร็จต้องการไปกรอกวิชาที่2ให้คุณครูคลิกเลือกที่เมนูเปลี่ยนรหัสวิชาตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกวิชาที่เราจะกรอกต่อไปนะคะ วิชาที่2สมมติเป็นวิชาที่2ที่เราจะกรอกคลิกที่หัวลูกศรตรงรหัสวิชาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกวิชาที่เราจะกรอกอีก1วิชาคลิกเลือกนะคะ แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายถูกตรงนี้ เพื่อเข้าไปกรอกรายวิชาที่2ของเรานะคะ กดปุ่มโอเค สังเกตรหัสวิชาตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นอีก1วิชาที่เราเลือกเข้ามาใหม่นะคะ เราก็ไปทำการกรอกคะแนนประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์อ่านคิดวิเคราะห์เขียนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เรากรอกครบทุกรายวิชาแล้ว ก็ให้ออกจากตัวโปรแกรม BookMark โดยกดที่ปุ่มกลับบ้านเรารักรออยู่ตรงนี้นะคะ คลิก แล้วก็คลิกที่โลโก้ของ BookMark 2551 หนึ่งครั้งนะเป็นการออกจากโปรแกรม BookMark นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอนการนำไฟล์ฐานข้อมูล ส่งไปให้กับฝ่ายทะเบียนวัดผลเพื่อทำการหลอมข้อมูลนะคะ วิธีการส่งก็คือให้คุณครูไปเปิดที่ This PC ตรงนี้นะคะ หรือจะเปิดที่สัญลักษณ์รูปโฟลเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะสมมติ เครื่องนี้ตัวอย่างนี้นะคะ จะเปิดที่สัญลักษณ์โฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์ฐานข้อมูลของเราที่เราเก็บเอาไว้ ถ้าคุณครูเก็บไว้ที่แฟลชไดรฟ์ก็ไปคลิกเลือกแฟลชไดรฟ์แต่เมื่อกี้นี้ตัวอย่างนี้นะคะ ไฟล์ฐานข้อมูลถูกเก็บอยู่ที่ Data D นะคะ ก็จะไปทำการเลือกที่ Data D ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Data D แล้วก็ทำการคัดลอกไฟล์ทั้งฐานอันนี้เลยนะคะ นำไปส่ง ให้กับฝ่ายทะเบียนวัดผลผ่านทางอีเมล หรือผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะ วิธีการส่งให้ Copy ไปทั้งโฟลเดอร์เลยนะคะ ฐานข้อมูลตัวนี้ ทีนี้ ช่องทางการส่งฐานข้อมูลให้ส่งเข้าไปที่ไลน์ของทะเบียนวัดผลหรือ จะส่งไปที่อีเมลของงานทะเบียนวัดผลเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวจะแจ้งเอาไว้ให้คุณครูนะคะ ว่าอีเมลอะไรนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขั้นตอนการกรอกคะแนน BookMark เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ